คลิปก่อนสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาอยู่กันที่ในโค้งครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาตกปลาดุกเล่กันครับ โดยใช้เหยื่อซอส
Okay.
วันนี้ไม่ได้มากับใคร มากับที่บ้าน คนเดียวครับ <laughs> คนหัวเรือครับ แกมหัวเรือ คนอื่นก็ไม่มาครับเรื่องว่าตกในโค้งไม่ร้อยว่ะ
แต่ว่าเสียวบางทีเย็นอยู่
บางทีเย็นกับฝนตกเลยบรรยากาศ คือว่านอนบ้านบายว่าครับ นอนที่บ้านดีกว่าอย่าออกมาเลย
ที่มานี่ไม่โต
ที่มานี่บ้าครับออกมาพี่
ลมแข้งได้ปะเนี่ยกู
ข้างนอกออกไม่ได้ก็คือว่าในโค้งครับให้ได้ออกนี่น้องวะ ตัวที่มานี่ลาไปผมบอกเลย นี่ครับกำลัง จะเตรียมพวกแบตก่อนครับใช่ไหม
ก่อนกับเบ็ดคาดไปเลยครับ
กำลังจะเตรียมครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานกันว่าจะได้สักกี่ตัววันนี้ โอเคตามไปดูกัน let's go ตัวอะไรครับคนหัวเรือ
งูครับ
งูครับไม่ใช่ครับ
กับตัวนี้กับไต
มันคือปลาชนิดนึงนี่เอง น้องนี่ปลดเอ๊ะ หันปลดมา ไม่ใช่งูไม่ใช่งู
มันอยู่นาคีกลาดนะเถอะ
มันย
หยอดจากมาอยู่ไต
ังคีบแล้วก็ยังห่างกัน เช้าหรอ เนี่ยจังวะ มันคือปลานี่น่าวะ
ปลาแต่ยังแต่ปลามาลง
เดี๋ยวมันหูเลยเหรอวะ นี่ครับ บ้านผมก็อยากว่าปลามาลงวะจังวะ
มาลงกับ
เตือนไม่รู้อยากว่าปลาเลยใครรู้ว่าคอมเมนต์มาได้ครับ
มาลง ปลาไหลปลาไม่รู้ได้จุ๊บ ใช่
ไม่รู้ว่าที่อื่นเขาเรียกปลาอะไรนะครับผมแต่ดูหน้าตามัน
คือว่า ผมเสียวครับแต่ว่า
หน้าตามันตะมุตะมิมากครับ
ผมแย่ครับ ไม่จะนี่มา
<laughs> ผมก็แย่ครับผมไม่กล้าปวด ทำไมดีวะ สับเหรอ
สับดิ
โอ้โห
จะเปลี่ยนตาเบ็ดด้วย
โอ้โหขออนุญาตสับครับ ขอตัดภาพเลยกัน <laughs> มันจะขาดแบบนี้
นอนอยู่บ้านครับ
ต้องอยู่ในคลองครับ <laughs> ต้องอยู่ในคลองอย่างเดียวครับผม ไปอื่นไม่ได้เลย ไม่มีที่ไปแล้วครับ อู้น้อยเอาลาวเอาลาว ขากล้องครับตัวนี้ ขากล้องครับผม อุ้ยนั่นมาแล้วตัวอะไรครับ
ดุกครับ
ตัวอะไรครับ
ดุกครับไม่ดุกว่าเบนครับ
มา ว่าดูว่าบีนะครับจังหวะนี้
น่าจะเบนเราเนี่ยก็นี่
มา อุ้ยไม่ใช่ครับ โดนเลยครับท่านผู้ชม อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
รุดในเรือพอดีครับ
<laughs> รุ่นเรือพอดี เรีย ดีครับรุ่นในเรือพอดีโอ้โห
รุดในเรือพอดีครับอย่างให้เลยครับผมปลัดตรงนี้
อยากให้ ผัดเลยครับ
ไม่ต้องปลดครับ
อ๋อ นี่ครับอุปกรณ์ตัวช่วยครับ
อุปกรณ์ตัวช่วย
นี่คือปลดปลาครับไว้สำหรับตัดเหนียงมัน เอาไป เดี๋ยวมาเลยตอนเคลียร์นะครับว่าเขาเคลียร์ปันปือครับดุกเล่ เคยโดนดุกเล่ก็คอมเมนต์มาบอกผมทีครับ
ผมครับ
ว่ามีอะไรช่วยรักษาบ้างหรือว่ามีอะไรช่วยแบบบรรเทาอาการเจ็บปวดบ้าง วันนั้นพบโทษไปทีนึงครับโอ้โห2 วันครับ โคตรทรมานเลย
ร้องนอนร้องอยู่บ้านครับ
เนี่ยผมยังเป็นแผลเป็นอยู่เลย นี่ แค่ไปเคลียร์ก่อนเลย
เป็ดก่อน เป็ดก่อนครับ
ดุกเล่นี่นะครับมันตายยากสักนิด
อันตรายครับ บอกได้คำเดียวว่าอันตรายครับ
อันตรายอันตราย มาเลยวิธีการเอาน้ำมันออกครับ
นี่ อยู่ในนี้คือมันบายบายเลยครับ
จะบับ คน บ้านๆครับ พื้นบ้านเลยนี่ แต่ว่าพื้นบ้านปุ๊บ ก็บิด
จะหักครับ
หักมา <laughs> ไม่เคยกินหักแล้วอ่ะ
ปวดเปล่ามัน ฉับแรงเลย
ฉับเลย ปลดเปล่าพบในลี่ครับนี่ไม่ใช่ได้เอามา ลอยมากับน้ำครับแล้วก็เอามา เผื่อไม่ได้เตรียมมาที่บ้านครีมก็ไม่มีอ่ะสุดยอดเลยเอาตัว
โตวะ
ลำบากอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ เออถึงจะโต
ตัวดีว่า ก็ซับเลย นี่ครับต้องซับน้ำมันออกก่อน ปึ๊บปึ๊บ แต่ได้กับน้ำนี้ confirm มาจากผมได้เลย ตู้มาเลย การตัด
เดี๋ยวน้ำล้างครับ
น้ำมันออก อะไรน้ำครับ ยาวมาก ตัดเลย นี่ หยิบน้ำชูมาเลยที่
แป๊บครับ ยังไม่ฮักตี เข่งนั่นตอนยัง
ปลายมันออกก็ได้นี่
แต่จับคือจับไม่แน่นครับ
โอเคแค่นี้ก็ปลอดภัยเลยครับท่านผู้ชม
ปลอดไปเลยครับแค่นี้ครับ
แค่นี้ก็ปลอดภัยเลย
แค่นี้คือ ต้องป้าแบบอันสดมาครับถึงจะได้
เออ นี่แหละน้ำมีตัวอย่างอะไรมา ตัวอย่างให้ท่านผู้ชมได้ติเนี่ย
นี่ครับเป็นเงียงเป็นเงียงเลย
นี่เลยครับท่านผู้ชม
อันตรายครับ
นี่ อันตรายครับน้ำนี้แต่ว่าแต่ง มันจะเป็นเงียงเล็กๆแยกออกมาแล้วครับ
เมื่อเลื่อยกับเมื่อเลื่อยเลย
ลักษณะเหมือนเลื่อยเลย โอเคแค่นี้ก็ปลอดภัย
ลายครับทำงานแล้ว
ตัวได้โชว์อ่ะ
นี่ครับจานบินมาเลยล่ะ
จานบินครับ
จานบินมาแล้วจานบินมาแป๊บนี่
มันเดียว เอาซับหาง
ทางที่ดีคือจับหน้าห้างกับจับไม่แน่น
จับหางครับจับโชว์ดิ
เดี๋ยวกับบิดโตคมเลย เลือดออกเลยครับ
ตัวเหรอ
ท่านผู้ชมคนนี้เห็นดูก็คือจับห้างเลยครับปลดเลยครับปล่อยครับไม่ต้องซับ
ตามุตามิอะไรเงี้ยนะ เป็นเบโต้คมจังวะ
ดุนนี้ด้วย
เอานี่ซับตรงนี้ มาแขน นี่
นี่ครับผม
น่ารักเกิดปุยมุย
เห็นไหมขาดได้ครับสับตรงนี้
เฉียดเฉียด ไม่ต้องซับก็ได้ เดี๋ยวฝนตกด้วยครับกองกามองมองอีก สับหางสับหาง
นี่เอานัดกับห้าง
นี่ เอา
เหนียวเร่งสวยห้างตัวนี้
เบนเนียวเบนเนียวหรือว่าเบนไม่คมวะ
เออ
ซ่องซิงนี้
แต่บเด็กเดี๋ยวซับตัวนู้นบรุษหายดีนะ
เออ นี่กับหาง ทิ้งไว้ นี่ จ้องมั่งจ้องมั่ง
เบนครับกับเบนครับเบนราหูไต่โดนเลยครับไต่ใส่
มัน
มาเลยครับ
ไล่เลย
โดนเลยครับ
ไล่เลยครับท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมครับโดนเลยครับ ไต่หมานทำงานแล้ว
ตัวได้โชว์ครับ
เช็ดเค
ตัวได้โชว์ได้หรอ มาเลยครับ
มาเลยครับ
มาเลยครับท่านผู้ชมบินมาเลย นี
นี่ครับมาแล้ว
่ มาแล้วครับโต้หน่อยครับ โต้อยู่ไหนวะ
จานบินครับจานบิน
นี่ ไม่ได้ครับท่านผู้ชมต้องตัดหางก่อน
อันตรายครับอันตรายอันตราย
อะไรครับต้นที่อันตรายเดี๋ยวซับไปเลย ไม่เดี๋ยว ซับแบบแล้ว
ได้
อยู่ไม่แน่นครับ
ทางดีๆคือให้เอามือจับกับเตียงมัน
ยาครับยาครับ
เรียบร้อยครับ
ไม่คาดครับ
นิ้วเองกับเรามัน
มันเลินนี่เดี๋ยว
บนนู้นก็ได้บนด่านนะ
ได้นะ นี่ครับท่านผู้ชม ได้เบนต้องทำปันนี้ครับ นี่ ส่วนที่อันตรายเข้ามา จะเป็น
นี่ครับ
น้ำปันนี้
สาระอย่างเคยครับคุณนี้
ตุกตีครับ น่าว่า
รำครับ
<laughs> ตกปลาไม่นุกครับ บ้านก็รับไม่ได้แต่ว่านี้ หนังเข้าตาไม่ได้
มันกับป้าตัดแล้วมันกับไทย
น่าว่า นู่นครับมาเต็มมาเลยล่ะ
ตัวเรียบไปหน้าครับ
เบิดมาเลยมาวะ
มันเบิดกลางคืนกับมันไม่ใช่เบิดได้พ้น
นี่ ไม่ใช่เลยครับ
ดวงอาทิตย์ล้นเลยครับตอนนี้
นี่ครับข้างหน้าผมนี่คือปากคอนะ ซูนมาเลย นี่ มันปืนกับสถานการณ์เจ้าวะ
ก็ยังเรียบไปหน้าเรียบไปหน้าประเมินอยู่ที่ 80% ครับตอนนี้พ้น
ฝนไป10%
ครับไม่เคยมาครับ
ไม่ใครมาครับเชื่องวะ ไม่มาเชื่องวะโอเค
พอมาถึงตรงนี้ก็เดี๋ยวมันเลยง่าย
อะไรง่ายจังวะ
ง่าย
ผมพากรมอุตุมาเลยไม่ปืน
ผมโอตู้ครับ พยากรณ์ตกโยโย่ตีได้ตีได้
ตีห้า
ตีห้าเรียกเลย
ตีโอ๊กไงตีโอ๊กตีโอ๊ก
ตียกอ่ะ
เดี๋ยวเขาตั้งเวลาครับว่าตีได้
บางๆกับบางๆบางๆ
บางๆอ่ะ
บางๆครับเดี๋ยวชุดนี้ปลอมเลย บางๆครับ
บางๆกันแม่งวะ เดี๋ยวก็ต้องปิดคลิปก่อน
ไม่ปิดไม่ได้ครับเดี๋ยวตัวซับมันมีพัง
เดี๋ยวตัวซับพังครับไม่ใช่เลยไม่กันน้ำด้วยตัวซับนี่ เดี๋ยวมีปัญหาอะไรก็เดี๋ยวท้ายให้กับพยายาม มาทุกที่ทุกคนทุกที่ครับ2-3 คลิปนี้ นี่ครับท่านผู้ชมจักมาเลย หมอรอด ตัวเบ้งกันเลย อยู่สักผักแค่ว่างกี่กิน เลยไซส์ครับ ไซส์นี้ประมาณ5 ตัวโลได้ สุดยอดเลยครับตัวนี้ นี่ กำมือเต็มๆครับ นี่เลย <laughs> คนว่าเรือครับชักมาอีกเดียว
ปองเป้งปองเป้งอะ
นี่ ปองแปงปองแปงกับเนี่ย ปองเบอร์ดี้กับดัง หลันเลยอีกเดียวงอปลายี่เลยวะ
เออดูกว่า
นึกว่าดูกว่า อะไร เบิร์ดครับช่วงนี้ก็ดังเบิร์ดไปก่อน นี่ปลากินโลไหมวะนี่วะ
ดูครับเนี่ย
อะไรนี่ นี่คันแบตกินล้นเลยเลยครับแป๊บเดียวขอหยัดคอดก่อน ใส่ไม่เลยคลองอะไรมึงน่าวะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับท่านผู้ชม
นี่ครับหลังจากหนังมาอยู่นานครับดูกันมาเลยครับ นี่ ให้คุ้มแบบ ก็หนังเป้าเลยจ้า
ครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ เท่าไรแล้ววะที่เจ็ดเจ็ดเจ็ดเรื่อย
ตุ้ม
ประมาณ 19:30ครับ ตอนนี้ เป็นคลิปแรกเลยแต่ว่าอยู่ถึงกลางคืนครับ โอ้โหบรรยากาศกลางคืนตอนนี้เดี๋ยวแม่งไว้ใจก่อน นี่มีว่าเรือแล้วครับงานนี้เขา กลางคืนมันก็ แหล่ไม่ค่อยเห็นในกองเบือดนะ งั้นเปิดไฟใช้เลยนะครับ อะไร กองไม่ใครเขาโฟกัสดีเท่าไหร่ นี่ปลากินโลไม้เนี่ย
ดูนะครับ ดูกันลุดน้ำเลยครับ
รู้ก็บอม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 
ไอ้ดังจวมมันคือมันเลยครับ มันคือปลากิน
<laughs> นั่นไงนั่นไง อะไรอะ เบยกับไม่เลยคลิปนี้น่าวะ ใต้ตามอยากคลิปกองโทรศัพท์ด้วยมันแหล่ไม่ใครเห็น แหล่ไม่ค่อยเห็นเลย นี่กับบรรยากาศรอบๆอยู่ถึงดึกเลย คลิปนี้ แหล่ดี ที่ได้รักกี่แต้ม เดี๋ยวไม่กินกันนะว่าต้องลบไปเตะช่างแล้วครับ แต่นี่เราอยู่กันที่หน้าเขานี่เลย ที่ตามดูตัวไปครับ นี่ครับข้อสรุปผลเลยครับวันนี้ เราได้ผู้นานเบนครับ สามตัวแล้วก็ดุกเล่ครับ ตัวประมาณไซส์เซขีดเซียขีดครับ2ตัวครับนี่คนหัวเรือ ครับผมกับตัวนึงกินช่วงฝนตกครับไม่ได้ตาย เลยครับ นี่เลยผู้นานโดยรวม ซึ่งตอนนี้ก็เวลาประมาณ 20 นาฬิกาหรือว่าตี 8เลยครับตี 8ว่าครับ ก็ประมาณนี้ครับ น่าว่าไว้เจอกับคลิปหน้าครับ ตอนนี้ข้าวปลาบังกาครับ
ครับผมครับหน้ามัมเลยครับ
<laughs> ข้าวปลาบังกาเลยครับตอนนี้
ของเขาบางบลึกตัวแล้ว
จริงอ่ะพาข้าวบางบอลเลย
ไปเดินสาย
เลยไม่ครับโอเคครับไว้เจอกันคลิปไหมครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ มีตามนี้ครับให้เลย ไม่ได้ตกดีไม่ใช่ไม่ได้ใต้ดีเลยครับ
นี่ครับปลาบังกาครับ
เลยละ ช่วยเลยละครับนี่เป็นก๋วยใจเลย นี่ครับปลาบังกาพี่ครับ
ข้าวปลาเลยครับ
ข้าวปลาจังหวะนี้
ข้าวย้องเลย
หม้อไม่ได้ตดเลย
ข้าวย้องเลยครับตอนนี้
โอเคครับไว้เจอกันคลิปไหมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ